จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไปมีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง ตอน พวกเจ้าเปลี่ยนแปลงปณิธานเป็นว่าเล่น แต่วางโลกีย์วิสัยไม่ได้ ศิษย์เอ๋ย ปัญญาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความรู้หรือความคิดเพียงอย่างเดียว แต่วัดที่ความมั่นคงในจิตใจ และความแน่วแน่ในเป้าหมายอันสูงส่ง การที่เจ้าเปลี่ยนแปลงปณิธานอย่างง่ายดายนั้น แสดงให้เห็นว่า เจ้ายังขาดความเข้าใจที่ลึกซึ้งในแก่นแท้ของธรรมะ อย่าหลงคิดว่าความฉลาดหลักแหลมคือปัญญาที่แท้ เพราะแท้จริงแล้ว ปัญญาที่แท้คือความสามารถในการเห็นสัจธรรม และยึดมั่นในเส้นทางอันถูกต้องโดยไม่หวั่น การบำเพ็ญที่แท้ ต้องฝึกให้จิตใจมีความมั่นคงและแน่วแน่ในเป้าหมาย ให้เห็นว่าการยึดมั่นในปณิธานอันดีงามนั้น คือรากฐานสำคัญของการพัฒนาจิตใจ จงฝึกพิจารณาเป้าหมายของการบำเพ็ญอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จะตั้งปณิธาน เสมือนนักเดินเรือที่กำหนดจุดหมายปลายทางให้ชัดเจน ก่อนออกเดินทาง แม้ระหว่างทางอาจจะต้องปรับเส้นทางบ้าง ตามสภาพคลื่นลม แต่จุดหมายยังคงเดิม ผู้ที่บำเพ็ญด้วยปัญญาอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความชัดเจนในเป้าหมาย และปณิธาน สามารถยืนหยัดในจุดยืนของตน แม้ในยามที่เผชิญกับความท้าทาย หรือความไม่แน่นอน โดยใช้ปัญญาในการปรับวิธีการให้เหมาะสม กับสถานการณ์ แต่ไม่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายหลักอย่างง่ายดาย ดังเข็มทิศที่ชี้ทิศเหนือเสมอ ไม่ว่าจะหมุนไปทางไหนฉันใด จิตใจของผู้มีปัญญาที่แท้จริง ย่อมมุ่งสู่เป้าหมายอันสูงส่งเสมอ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใด ฉันนั้น ปัญญา ไม่ใช่เพียงความรู้หรือความคิด แต่เป็นแสงสว่างที่นำทางจิตใจ ให้มุ่งไปสู่จุดหมายอันแท้จริง การที่พวกเจ้า เปลี่ยนแปลงปณิธานบ่อยครั้ง ไม่ใช่ความยืดหยุ่น แต่เป็นสัญญาณของจิตใจที่ยังไม่มั่นคง ดังนั้น จงฝึกฝนให้จิตใจของเจ้าเอง เป็นดั่งเข็มทิศที่ชี้นำตนเองและผู้อื่นสู่ความจริงอันสูงสุด โดยไม่หวั่นไหวต่อลมพายุแห่งโลกธรรมใดๆ นั่นคือ ปัญญาที่แท้จริงของผู้บำเพ็ญ แม้ในยามที่โลกภายนอกจะปั่นป่วน จิตใจที่มั่นคงย่อมรักษาความสงบไว้ได้ เพราะเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง การยึดมั่นในความไม่เที่ยงนี้เอง ที่นำมาซึ่งอิสรภาพอันแท้จริง เมื่อจิตหลุดพ้นจากการยึดติด ในรูปลักษณ์ภายนอก ปัญญาจะเบ่งบานจากภายใน เผยให้เห็นความจริงอันเป็นนิรันดร์ ที่แฝงอยู่ทุกขณะของการดำรงอยู่ ศิษย์เอ๋ย เจ้าจงตระหนักว่า การบำเพ็ญที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายใน การที่เจ้ายังไม่วางโลกีย์วิสัยได้นั้น แสดงให้เห็นว่า เจ้ายังไม่เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะ ฉะนั้น อย่าหลงคิดว่าการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด คือความสำเร็จในการบำเพ็ญ แท้ที่จริงแล้ว การปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในโลกีย์วิสัยต่างหาก ที่เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติ การบำเพ็ญที่แท้นั้น ต้องฝึกให้จิตใจมีความสงบปล่อยวาง และเป็นอิสระจากความยึดมั่นในโลกธรรม จงฝึกมองโลกและอารมณ์ความรู้สึกด้วยใจที่เป็นกลาง เสมือนผู้ชมละครที่รู้ว่า ทุกฉากทั้งสุขและทุกข์ล้วนเป็นเพียงการแสดง เจ้าจะพบว่า เมื่อเราไม่ยึดติดกับอารมณ์และเหตุการณ์ทางโลก จิตใจจะเป็นอิสระและสงบมากขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมสามารถรักษาความสมดุล ระหว่างการปฏิบัติภายนอก กับการพัฒนาภายใน และสามารถดำรงอยู่ในโลกโดยไม่ยึดติดกับโลก มีจิตใจที่เป็นอิสระ จากความปรารถนาและความยึดมั่นในทางโลก แต่ยังคงสามารถปฏิบัติหน้าที่ในโลกได้อย่างเหมาะสม ดังใบบัวที่ลอยอยู่เหนือน้ำ แม้จะอยู่ในน้ำแต่ก็ไม่เปียกน้ำ ฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมอย่างแท้จริง ก็เช่นกัน แม้จะอยู่ในโลกแต่ก็ไม่ติดโลก ฉันนั้น การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ เป็นเพียงเปลือกนอก แต่การวางใจให้เป็นอิสระ จากโลกีย์วิสัย คือแก่นแท้ของการบำเพ็ญ จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลก โดยไม่ยึดติดกับโลก ใช้ชีวิตในสังคม โดยไม่ให้สังคมครอบงำจิตใจ นั่นคือศิลปะแห่งการบำเพ็ญที่แท้จริง ที่ไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการเข้าใจโลกและอยู่เหนือโลกด้วยปัญญา และความเมตตา การเห็นความไม่เที่ยงในทุกสรรพสิ่งคือกุญแจสำคัญ เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จิตใจจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด ในความว่างเปล่านี้เอง ที่เราจะพบกับความสงบอันแท้จริง แม้ในท่ามกลางความวุ่นวายของโลก ผู้บำเพ็ญที่แท้จริงย่อมรักษา ความสงบภายในไว้ได้ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่มีอะไรคงทนถาวร เชื่ออาจารย์ไหม ปฏิบัติให้ได้ดังตามที่อาจารย์ว่า เจ้าก็จะสำเร็จ อาจารย์รับรอง